สถานที่ร่มรื่นนะครับ เป็นระเบียบสวยงาม แล้วก็ สถานสถานที่ร่มรื่นอ่ะน่าเข้ามาแล้วผ่อนคลาย รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ด้วยบรรยากาศของสถานที่ที่ติดแม่น้ำด้วยนะครับ นี่ให้ดู ตรงนี้เราเดินมาตรงส่วนที่เป็นที่ให้อาหารปลา เป็นวัง เป็นแพปลานะครับ เป็นแพปลาก่อน แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปตรงบริเวณศาลาหลังนี้นะครับ เราค่อยเข้าไปดูบรรยากาศอีกทีนึงเนาะ ตรงนี้มาดูปลาก่อนนะครับ นี่ก็จะติดแม่น้ำ เดาว่าน่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาป่ะครับ ไม่ชัวร์ เดี๋ยวผมไปดูป้ายอีกทีนึง โอ้ นี่ก็จะเป็นแพปลานะครับ ดูดิ ดูปลาตัวใหญ่มากเลย อ๋อ อันนี้เป็นเมื่อกี้ดูแล้วครับ เป็นท่าน้ำสแกกลังนะครับ นี่ให้ดูแพปลา เห็นไหมครับ เห็นปลาไหม น้ำค่อนข้างจะสีขุ่นนะครับ แต่ปลาก็ตัวใหญ่มากๆเลยครับ ก็จะเป็นแพปลาประมาณนี้ ก็จะมีประชาชนมีคนที่มาวัดเนี่ย แวะมาให้อาหารปลาด้วย นี่ก็เป็นทางเดินไปแพปลานะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันแล้วว่า แพปลานี่มีอะไรบ้าง แล้วก็มีปลา อ่ะ เดินนำหน้าไปแล้วนู่นนะ แพปลานี่มีปลาอะไรบ้าง แล้วก็ไปให้อาหารปลา เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันนะครับ อยู่ที่วัดท่าซุงเนาะ อำเภอ อะไรไม่รู้อะ จังหวัดอุทัยธานี ลอง search location เดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ใต้คลิปให้นะครับ เป็นชุมชนแม่น้ำสแกกรัง จริงๆเขามีทริปเรือท่องเที่ยวด้วยนะ นี่เห็นไหมครับ น่าจะเป็นช่วงที่ก่อนโควิด แล้วก็มีคนมาเที่ยวเยอะๆครับเนี่ย ก็จะมีทริปเรือท่องเที่ยวแบบนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เราซื้ออาหารนะครับ เอาไว้ไปให้ปลาทาน เป็นอาหารปลา นี่เป็นแบบนี้ ไปเลย เอาตังค์ทอนยัง พอมาดูใกล้ๆนะครับ มันจะเป็น <laughs> ตัวปลากับสีน้ำเนี่ยมันตัดกันดีมากเลย ตัวปลากับสีน้ำมันตัดดินดีมากเลย ดูคนพยายาม มีความพยายาม ดูนะ โทรศัพท์จะหล่นนะ โอ้โห ปลาเยอะมากครับเหมือนเป็นปลาอีกรุ่นหนึ่งหลังจากที่น้ำท่วมแล้วไปกับน้ำหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าตัวจะไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่ถ้าเทียบกับหลายๆวัด ยังไม่ใช่ปลา big size แต่คงเป็นแบบว่ารุ่นที่มาหลังจาก หลังจากน้ำท่วมเนาะ เนี่ยครับให้ดูบรรยากาศแม่น้ำสแกกรัง พาชมพาชมเนาะ นี่อยู่ในเขตอภัยทานของวัดนะครับ ตรงข้างๆก็จะมีอีกวัดหนึ่ง ถ้าเราเข้ามาจากประตูทางเข้าตรงนี้นะครับเราก็จะเห็น ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นลานจอดรถของวัดนะครับเป็น ลานจอดรถที่ร่มรื่นมาก นะครับให้ดู เนี่ยด้านหน้านี่ก็จะเป็นแพปลาที่เราไปมาเมื่อกี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นรอบๆตรงบริเวณที่เป็นลานจอดรถของวัดนะครับ นี่ก็จะเป็นศาลาหลังใหญ่ของของทางวัดท่าซุง ทางเข้าก็จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปตรง ด้านในศาลาหลังใหญ่ นะครับผมมีวัดติดกันหลายที่มากเลยนะครับตรงนี้ นะครับยิ่งเป็นโซนที่เป็นติดกับแม่น้ำสแกกรังเนี่ยก็จะมีวัดหลายๆแห่ง อะไรนะครับ ตึกรับแขกนะครับเปิดให้บูชา นะครับ นี่ไงนะครับมณฑปธูปแก้ว มณฑปแก้วมณฑปแก้วนะครับนี่ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นมณฑปแก้วของวัดท่าซุงเดี๋ยวผมให้ดูเลนส์วายดีกว่า นี่นะครับ เป็นมณฑปแก้วของวัดท่าซุง อันนี้เรามาก็ค่ำแล้วก็เลยปิด ทางฝั่งด้านด้านนี้จะเป็นมณฑปแก้ว อีกฝั่งด้านหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นศาลาที่เอาไว้ ให้ประชาชนหรือว่าให้คนที่มาเนี่ย ได้มากราบไหว้นะครับแต่พอดีว่าเราอาจจะมาช้าไปหน่อย ศาลาก็เลยปิดไปแล้วนะครับ นี่มีแผนที่ด้วยนะ วัดจันทารามนะครับหรือวัดท่าซุงนะครับนี่ location ก็จะประมาณนี้นะครับ เรายืนอยู่ที่ตรงนี้นะครับนี่ เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับประตูตรงนี้นะครับ ก็จะมีมณฑปแก้วนะครับมีศาลพระภูมิ นะครับมีโบสถ์เก่าแล้วก็มีวิหารหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างในด้วย ฝั่งด้านขวามือก็คือฝั่งด้านเข้ามาที่เป็นที่จอดรถก็จะเป็น อ่าเป็นโบสถ์เก่ามหาอุดนะครับมีประตูหน้าอย่างเดียวโอ้รายละเอียดชัดมากเลยนะครับนี่สำหรับใครที่มาวัดท่าซุงก็ location ตามนี้ได้เลยนะครับนี่ให้ดูใครที่มาวัดท่าซุงก็ location ตามนี้ได้เลยนะครับ อ๋อไม่น่ามันไม่นั่นนี่ นะครับใครที่มาวัดท่าซุงก็ location ตามนี้ได้เลยนะครับ นี่ให้ดูนะครับในศาลา ก็จะประมาณนี้แต่ที่นี่เปิดถึงสี่โมงเย็นนะ นะครับ นี่ตึกรับแขกของหลวงพ่อก็จะเป็นทางด้านในสุดนะครับที่เราเดินเข้ามา บรรยากาศในวัดร่มรื่นมากเลยนะครับทุกคน นะครับใครที่ผ่านมาทาง อำเภอเออจัง ผ่านมาทางจังหวัดอุทัยธานีนะครับเส้นฝั่ง อำเภอมโนรมติดกับชัยนาทก็แวะมาได้นะครับ นี่ก็เป็นศาลามณฑปแก้วอีกอันนึงนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ ศาลามณฑปแก้วนี่นะครับ มีเวลาเปิดทำการด้วยเนาะ นะครับ เวลาเปิดทำการก็จะเปิดทำการตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบโมงครึ่งแล้วก็เที่ยงครึ่งถึงสี่โมงเย็นนะครับผม จากด้านหน้าที่เราเข้ามานะครับอยู่ทางขวามือก็จะเป็น วิหารหลวงพ่อเป็นวิหารเก่านะครับแต่ก็ มีการบูรณะใหม่แล้วนะเมื่อกี้ตาม location ที่ผมให้ดู นะครับ ตาม location ที่ผมให้ดูฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัดอีกวัดหนึ่งเหมือนกันนะครับ นะครับเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะมีวัดอีกวัดหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ตรงข้างตรงแพปลาที่เราไปก็จะมีวัดเรียกได้ว่าตรงนี้เป็น เมืองพระชนกจักรีที่วัดเยอะมากนะครับ นี่ ก็จะเป็น นะครับ มีวัดหลวงพ่อปานนะครับอยู่ อยู่ฝั่งตรงข้ามคือผมก็ไม่รู้ว่าเป็นวัดเดียวกันไหมหรือว่าคนละวัดนะครับ แต่เห็นมันอยู่คนละฝั่งแล้วก็เหมือนมีศาลามีอุโบสถที่แยกกันก็เดาว่าน่าจะเป็นคนละวัดนะ <laughs> อันนี้ก็ส่วนที่เรายืนอยู่นี่ก็คือเป็นเป็นส่วนของวัดวัดท่าซุงเลยนะครับ นะครับ ต้องบอกว่าเป็น วัดที่ ร่มรื่นนะครับแล้วก็ตัววิหาร โบสถ์ศาลาวิหารศาลา มณฑปแก้วอะไรต่างๆนี่ทำออกมาได้ สวยงาม มากๆเลยนะครับแล้วก็ น่ามามากนะใครที่มาอุทัยธานีนะครับก็แวะมาชมได้นะครับผม อ่าโอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวที่ไหนเจอวัดแล้วจะถ่ายคลิปมาฝากนะครับผม จบท้ายด้วยนี่ไงนะครับจบท้ายด้วย พระนะครับผมอนุโมทนาบุญสาธุกับทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ